ดัก เอาน้ำมาถวายปู่นะคะ เงินอาอายนะคะ
ถวายปู่
เงินอาอายนะคะ
ถวายปู่แล้วก็ต้องมาไหว้พระนะคะ
เงินอาอายนะคะ
บอกเปลี่ยนเงินอาอายนะคะ เอาสิหลานข่อย
วันนี้พาเข้าร้านตีไซส์หน่อย
อะไร
พาเข้าร้านหน่อย
ในตัง
นี่
โอเค เอามาจะตำส้มตำเหมีย
ขอตั้งหน่อยค่ะ
พี่น้องที่เจ้าว่าข่อยสิหมดเงินเท่าไหร่ อาอายเขาล้านเจ้าที่เจ้าว่าข่อยสิหมดเงินเท่าไหร่ ตายละล้านข่อยเอาไป
ของเมื่อกี้
ไป
นี่มาก็จะเอาไหมแม่ซื้อให้ไหม
อะไรลูก เอาเลยเอาเลยอันไหนที่มันเป็นประโยชน์ในการเรียนเอา
ชี้ให้หน่อย
เอาเลยเอาเลย
หนูเอาบ่ถึง
เอาว่าถึง อันไหนลูก นี่ได้ละ
ได้แล้วหนึ่งอันนะคะ
อันนี้การเรียนไม่เป็นไรอภัยได้ ไป แต่ว่าข่อยสิหมดเท่าใดเอา
ฉีมาเบิร์ดหยังเงินล้าน เอาไว้ไประบายสีตอนว่าง
มา นี่ไงมาเลือกเป้เลยเอาเป้อะไร
มันมีจะเปย์หลานมันมีจะเปย์หลาน
จะได้สะพายใส่หลังใส่เสื้อผ้าใส่อะไรโน่นนี่นั่นของที่เราใช้ส่วนตัว
อยากได้อันนี้แต่ว่ามันแพงมาก
อันไหนคะ
อันนี้เท่าไหร่คะ มามี่เอาไว้มาจากไหน
เอาสีไหนเอาแบบไหนเลือกเองเลยค่ะ
มามี่เอามาจากไหน
ก็นี่ไงคะ
อันนี้ทำไมแพงจังเลย
อันนี้ไม่ดีแบบเนี้ย แบบนี้จะปังกว่า
อันนี้เหรอ
เอาสีดำนะคะ
สีดำค่ะ แต่ว่ามันแพงนะ
โอเคเราได้เป้สีดำแล้วค่ะ
ขอบคุณมามี่ค่ะ ขอบคุณมามี่ค่ะ ขอบคุณมามี่ค่ะ
ขอบคุณมามี่กับพูดนะแต่ฮักนั่น นี่นั่นได้เป้แล้วพี่น้องโอเค
มามี่ซื้อให้นะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไป <laughs> รอดูซิว่าบินจะเท่าไหร่ค่ะทุกคนไปค่ะพี่น้องค่ะเราไปจ่ายตังค์กันค่ะ กระเป๋าแฟบแท้ๆมามีนี่ <laughs> เตรียมหอบทั้งมามีทั้งหลานค่ะหอบไปแล้วค่ะ เท่าไหร่คะ
710 บาทค่ะ หนูนึกว่ามันจะไม่แพงอ่ะ
กับข้าวเยอะมากค่ะ แล้วก็เริ่มตักแล้วค่ะทุกคน เริ่มตักกันแล้วค่ะ เริ่มตักแล้วค่ะ เริ่มตักแล้วค่ะ อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะแวะอีกแล้วค่ะ แวะอีกแล้วค่ะ ไอแวะอีกแล้วค่ะ เอาอะไรคะ โอเคเกอเกอไม่ต้องหวานมากนะคะ
ไอศครีม
เกอเกอค่ะ
วะหนูใส่อันนี้เดินอ้อม
<laughs>
20 บาทจ้า
ร้อนไหมเหรอลูกมันร้อนไหม
เอาใช่ว่าล่ะ
ไม่เป็นไร
อ๋อไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลับเข้าวังของเราหลังเวทีค่ะ สบายใจแล้ว
บ่อยากเห็นแก่โตแบบนี้กับคนที่อ้ายฮักหลาย แค่เสื้อผ้างามงามจากชุด อ้ายยังสุขยังเบิดปัญญา สิเอาเงินไปซื้อไปหาแลกมาให้เจ้าใส่ได้ แนวกินแซ่บ